ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกับ DD SKY WORLD นะครับ วันนี้จะมา รีวิวแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็น เครื่องรดน้ำ อัตโนมัตินะครับ ก็คือ เราจะตั้งเวลารดน้ำได้นะครับ โดยก็คือใช้หลักการของการตั้งเวลาเปิดปิด ตัว น้ำนะครับ ก็คือเอาเครื่องนี้นะครับ เสียบเข้ากับก๊อกน้ำ แล้วเราก็ตั้งเวลาว่า จะให้ ตัวเครื่องนี้ครับ มันทำการเปิดน้ำ ที่เวลาเท่าใดบ้างนะครับ ซึ่งเครื่องนี้สามารถตั้งได้ทั้งหมด แปด เวลาด้วยกัน นะครับ แล้วก็สามารถตั้งได้ว่าแต่ละครั้งแต่ละเวลานั้นน่ะ เราจะทำการเปิด เปิดน้ำเนี่ย เป็นทั้งหมดจำนวน กี่นาที นะครับ ก็คือสามารถเซตค่าได้นะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นปุ่มเซตค่านะครับ โดย อันนี้เราไม่ต้องเสียบไฟนะครับ เพราะว่าใช้เป็น แบตเตอรี่นะครับ เป็นถ่าน สาม เอ สองก้อนนะครับ ใส่ด้านใน แล้วก็ตัวนี้เป็น ฮูป กันน้ำนะครับ กันน้ำที่ตัวบอร์ด นะครับ ตัว control นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นดิจิตอลนะครับ แต่แบบอื่น หลายมีหลายยี่ห้อครับ ทำมาก็จะเป็นแบบที่ไม่ใช่ดิจิตอลก็มี นะครับ แต่สำหรับที่ผมลองใช้ดูก็คือจะเป็นแบบดิจิตอลก็คือเสียบกับตัว ใช้ถ่านนะครับ ก็จะสะดวกดีนะครับ โดยไม่ต้องใช้ไฟ แล้วเราก็ทำการต่อนะครับนี่อันนี้ผมก็คือทำการต่อกับตัวสาย สายพ่นน้ำที่เป็นไอหมอกนะครับ นี่ เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือพ่นไอหมอกแล้วก็ลากเข้าไปที่ยังต้นไม้ตามจุดต่างๆนะครับ ที่เราต้องการให้เปิดน้ำ พ่นไอหมอกไว้นะครับ นี่ อันนี้ก็ใช้งานได้ เท่าที่ใช้มานะครับ ก็คือใช้งานได้ดีเลย นะครับ เขาก็จะมีพวกข้อต่อพวกอะไรมาให้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็ ทนอยู่นะครับ ราคาแน่ราคา ราคานี้ก็จะ แพงกว่าปกติขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ก็ ไม่ถึงพันนะครับ แต่หลายร้อยอยู่เหมือนกัน ท่านใดสนใจก็ลองซื้อไปใช้ได้นะครับ เพราะว่าเราจะได้เผื่อเวลาเรารดน้ำนะฮะ เราเพียงแค่เดินสาย เดินสายต่อไปยังจุดที่เราต้องการนะครับ แล้วเราก็ตั้งเวลาไว้ แล้วก็เปิดก๊อก ฟึบ เปิดไว้เท่านั้นนะครับ เครื่องก็จะทำการ รดน้ำเองนะครับ อัตโนมัติตามเวลาที่เราตั้ง เราไม่ต้องกังวลว่าเราเอ้ยวันนี้ลืมรดน้ำหรือเปล่า หรือเราอาจจะไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับ เราก็เลย จะสะดวก ใช้งานได้ โอเค ลองใช้ดูแล้วกัน อ่าฮะสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ